มเพื่อ4 บาทมันจะให้หนูขออนุญาตซื้อ free spin สักเปิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวหนูจะ บล็อกไว้ที่ 2,000 บาท ขอนะหนูขอรอบนึงสาธุพุทโธพุทธังกะละมังตั้งให้ฉันเถอะสักตาหนึ่งฉันขอร้องล่ะนะ 2,000 บาท 2,000เดี๋ยวฉันจะบล็อกไว้ที่ 2,000 สวย มึงมาอีกมึงอย่าเพิ่งหยุดดีทำดี มึงมาไม้เนี้ยมึงจุดกูไม่อยู่แล้วเฮียเฮ้ย 1,600แม่เจ้า ทุกคน เอ้ยหนูขอโทษที่หนูพูดจาไม่ไพเราะทุกคนหนูกำลังช็อก <laughs> หนูกำลังช็อกอยู่มันเกิดอะไรขึ้นคือมันไวมาก <laughs> คือเมื่อกี้อ่ะ <laughs> อันนี้คือ bet 4 บาทนะทุกคน อันนี้คือ bet 4 บาทอ่ะแล้วคือเหลือฟรีอยู่7 รอบ ทุกคน หนูช็อก โอ้ได้เงินก้อนโตอีกแล้ว ฉุดฉันไม่อยู่หรอกจ้ะถ้าฉันจะเกิดอ่ะจริงๆมีกำลังใจแล้ว <laughs> เอาดิมึงกล้าไหมล่ะเฮ้ย <laughs> กูจะบ้าเก็บอาการนิดนึงเธอฉันมี free spin ฉันมีฟรีอีก ฉันมีฟรีอีก10 รอบเอาดิมึงมา มึงกล้าแจกไปล่ะ ที่แรกอะหนูกะว่าหนูจะหยุดไว้แค่ 2,000 บาทตอนนี้คือเงินฉันขึ้นมา 4,000 แล้วเธอ ฉันมีตังค์แล้วอะ ที่หนูไม่เล่นไม้ใหญ่นะคะเพราะว่าหนูดูจากทุนที่หนูมีด้วยนะคะหนูอยากแนะนำทุกคนเลยนะคะบางคนอ่ะอาจจะใจแบบว่าเฮ้ยเติมมา100แม่งกูปั่นเปิดละ20 บาทเงี้ยมันก็ไม่ไหวปะเธอเธอจะแบบว่าอยู่กับฉันแค่2 วิเหรอใช่ไหมเธอจะอยู่กับสาวถ้ำ เธอจะอยู่กับสาวถ้ำแค่2 วินาทีเหรอคือเข้าไปปุ๊บคือหมดเลยหมดเลยอย่างงี้มันก็ไม่ใช่นะเธอ เธอต้องอยู่กับมันนานๆเล่นตาละ10 บาท5 บาทตามทุนที่เรามีนะทุกคนใครที่ทุนน้อยก็เล่นตามน้อยได้ <laughs> เฮ้ยดีว่ะกูรู้งี้กูซื้อนานแล้วไอวีน